สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel นะครับ วิดีโอนี้มาให้ความรู้ ในมุมมองเรื่องรักๆใคร่ๆนะดวงนี้ ใช้ชื่อวิดีโอชื่อบทความในรูปแบบวิดีโอว่าใครบอกว่าอาภัพรักมันจะไม่อาภัพรักได้ยังไงเห็นรูปดาวในดวงแล้วเนาะดาวเสาร์เล็งดาวศุกร์หลายคนก็ทายว่ารวมถึงโอเห็นตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะดวงนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องความรักนะครับแต่พอเวลาแกะคำคำงมงดูแล้วเนี่ยโอ้โหเห็นหลายจุดที่มีเกล็ดโหรที่น่าสนใจนะครับหวยอาจจะออกตัวกลับก็ได้เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับจากข้อมูลที่ให้มาเนาะเจ้าชะตาเกิดวันอาทิตย์ลัคนาราศีพิจิกไม่ได้เปิดวันเดือนปีเกิดนะครับเพื่อเป็นมารยาทนี้โชว์องศาของลัคนา8องศา57ลิบดาเจ้าชะตาเกิดในราชาฤกษ์ ตนุลักษ์8องศา50ลิบดาเสวยโจโรฤกษ์แสดงว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมากนะครับเป็นคนที่มีลาภผลจากการกระทำของตัวเองอยู่เสมอๆตนุเป็นเดชเป็นคนที่มีคนเกรงใจ นะครับแต่ให้ระวังเรื่องการขัดแย้งกับเพื่อนสังคมสักหน่อยเพราะดาวเสาร์ร่วมดาวอังคารนะครับเสาร์สหัชชะคู่ศัตรูกับดาวอังคาร ประเด็นเราจะมาเจาะที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะครับดาวดวงนี้สัมพันธ์กันมักจะมีอุปสรรคเรื่องความรักนะครับนี่คือพื้นฐานที่เราทราบกันดีแต่ในมุมนึงนะครับถ้าหากเราตีความดาวศุกร์เป็นดาวความรัก ดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคนแก่ของเก่าเราตีความว่าเจ้าตาจะได้คู่ที่อายุมากกว่าหรือเขามีสเปคนะครับคนที่อายุมากกว่าก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้6 7ที่มันเล็งกันเนี่ยเราต้องไปดูประกอบด้วยว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับสัมพันธ์กับลัคนาหรือไม่สัมพันธ์กับดาวตานุรักษ์หรือไม่นะครับ6 7ทำให้แต่งงานช้าก็ได้หรือแต่งงานกับคนที่อายุมากกว่าก็ยังได้เนาะใครจะไปรู้ดาวปัตตนิเป็นกาลีวันเกิดอาจจะได้คู่มีตำหนิหรือคู่อายุมากกว่าหลายปีนะครับดาวศุกร์นี่น่าสนใจเพราะอยู่ในภพปุตตะ นะครับถ้ามีลูกถ้ามีคู่อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้น้อยกว่ามันไม่สอดรับกับ6 7เนาะเมื่อกี้วิเคราะห์ไปว่าจะมีความรักกับคนที่อายุมากกว่าถึงแก้โฉลก6 7ได้นะครับตีความว่าคู่นะครับเป็นคนรักครอบครัวรักลูกก็ได้ นะครับที่น่าสนใจตรงที่ดาวศุกร์17องศากว่าๆในราศีมีนเนี่ยพระศุกร์เสวยสมโนฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์พระสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็ดาวศุกร์ยังลอยในเรือนดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอีกต่างหาก นะครับได้เกล็ดโหรมากเลยนะครับดวงนี้เพราะว่าแฟนของเจ้าตาเคยบวชเรียนมาก่อนนะครับแล้วก็แฟนของเขานะครับอายุมากกว่าหลายปีด้วยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เราได้อะไรหลายๆอย่างจากการพยากรณ์นะครับคือเอาง่ายๆสรุปใจความก็คือว่าหลังจากที่เราพยากรณ์ออกไปเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับคำเฉลยจากลูกค้าลูกดวงของเรานะครับดวงนี้ครูเอามาเป็นตัวอย่างนะครับให้ดูว่าเวลาที่เราจะดูดวงนะครับอย่าบ้าจี้อย่างเดียวนะครับเห็น6 7นะสัมพันธ์กันมีอุปสรรคเรื่องความรักนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ต่อว่าเอ๊ะถ้าเขาลองหันมาคุยกับคนแก่หรือมาสนใจสเปคคนที่อายุมากกว่ามันก็จะเข้าโฉลกอยู่นะและต้องไปดูดาวปัตตนิด้วยดาวศุกร์เนี่ยเด่นนะครับเด่นยังไงเด่นเพราะว่าเป็นมหาอุดด้วยและก็ดาวดวงนี้ยังเล็งกับดาวอังคารตนุรักษ์ปกติแล้วตนุรักษ์ถ้าดาวตนุรักษ์กับดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ถ้าไม่เป็นอริมรณะวินาศแก่กันยิ่งร่วมราศีเดียวกันหรือเล็งกันเนี่ย ส่วนใหญ่แต่งงานแล้วไม่ค่อยเลิกเท่าไหร่เคยเจอหลายเคสนะครับปัตตนิเป็นเกษตรแต่ดาวปัตตนิดันเป็นมรณะของดาวตนุรักษ์อันนี้ก็เลิกลากับคนรักได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์มันมีจุดนะครับแล้วก็มีมุมที่เราจะต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการทำนายพอสมควรนะครับดวงนี้ถือว่าเป็นดวงครูดวงหนึ่งนะครับบุตรดีมากเลยนะดาวพฤหัสนะแม้จะอยู่ในภพวินาศนะแต่สลับเรือนเกษตรกับดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นอุดด้วยและเป็นอนุเกษตรสลับเรือนด้วย ดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินมาลอยในราศีธาตุลมนะครับสายธาตุเนาะดินกับลมเป็นคู่ศัตรูธาตุกันแต่เป็นศัตรูธาตุในภพวินาศนะครับถือว่าไม่เสียดังนั้นบุตรบริวารถือว่าค่อนข้างดีนะครับทุกคนเข้าใจว่ามีลูก3คนดีทั้งหมดเรียนเก่งด้วยนะครับดาวพฤหัส11องศา9ลิบดา ดาวบุตรเสวยเทวีฤกษ์นะครับบุตรน่าจะเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็มีเสน่ห์พอสมควรนั่นเองนะโอเคนี่คือ ดวงตัวอย่างที่นำมาฝากนะมาทักทายมาทำให้หายคิดถึงก่อนจบขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับจะมีการจัดอบรมพิเศษนะครับในโหราศาสตร์ระบบ10ลัคนารุ่นที่1นะครับในวันเสาร์ที่27สิงหานี้ที่ม.เกษตรบางเขนวันเดียวจบครับ8โมงถึง5โมงเย็นนะครับเรียน8ชั่วโมงเลยนะครับพัก1ชั่วโมงตอนเที่ยง ราคาค่าอบรมบุคคลทั่วไป 3,999 นะครับแต่ต้องรับสัจจะก่อนเรียน นะครับห้ามเปิดเผยตำราในที่สาธารณะศิษย์เก่ามีส่วนลดให้เหลือ 2,499 สำหรับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทช่วยค่าเดินทางนะครับรับ40ท่านนะพิเศษ20ท่านแรกจะแถมตำรานะครับที่ใช้ประกอบการอบรมและแผ่นหมุนลัคนาแบบ10ลัคนาให้ด้วยนะครับแถมให้ฟรีนะตอนนี้10กว่าท่านแล้วนะครับยังมีพื้นที่พิเศษสำหรับ20ท่านแรกอยู่นะครับโอเคส่วนอีก ตัวหนึ่งนะครับจะเป็นเดือนกันยาเดือนกันยาจะเป็นดวงราศีจักรลัคนาเดียวนะครับใช้ชื่อ คอร์สอบรมว่าโหราศาสตร์ไทยประยุกต์รุ่นที่1ในเดือนกันยายนนะครับที่ศูนย์ประชุมม.เกษตรเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้จะเรียน4วันนะไม่ได้เรียนวันเดียวจบเหมือน10ลักษณ์ในวันที่27สิงหา จะเรียนวันที่1อาจจะเรียนครั้งที่1คือวันเสาร์ที่3ครั้งที่2คืออาทิตย์ที่11ครั้งที่3อาทิตย์ที่18ครั้งที่4อาทิตย์ที่25นะครับเรียนบ่ายโมงถึง5โมงวันละ4ชั่วโมงนะครับก็จะมีของแถมให้สำหรับ10ท่านแรกอันนี้รับ20ท่านนะครับรุ่นนี้รับ20ท่าน10ท่านแรกจะมีของแถมเป็นแผ่นหมุนหาลัคนาให้ฟรีแล้วก็หนังสือประกอบการเรียน4เล่มนะครับจะได้รับสัปดาห์ละ1เล่มซึ่งแผ่นหมุนลัคนากับหนังสือเนี่ยรวมกันก็ 3,500 แล้วถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับหนังสือ4เล่มนี้แยกขายนะครับหน้าปกเล่มละ799แต่ท่านไหน10สมัครเรียน10ท่านแรกจะได้รับแผ่นหมุนและก็หนังสือ4เล่มนี้ฟรีนะครับ มีการทำคอร์สเรียน10ลักษณ์นะครับอยู่2คอร์สนะครับเป็นรูปแบบแฟลชไดรฟ์นะก็จะอัดวิดีโอนะครับลงในแฟลชไดรฟ์และส่งให้ทางไปรษณีย์ทางขนส่งเอกชนนะครับไฟล์วิดีโอสามารถนำลงในแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์รับชมผ่านสมาร์ททีวีก็ได้ผ่าน รถยนต์ก็ได้เนาะแต่ก็ต้องระวังดีๆนะครับเพราะเราห้ามเปิดเผยตำราถ้าใครไม่ได้รับสัจจะนั่งไปด้วยเปิดฟังไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ โหราศาสตร์10ลักษณ์ประยุกต์นะครับในรูปแบบไฟล์วิดีโอเนื้อหามีอยู่27บทแบ่งเป็น3ตอน3ส่วนนะครับภาคพื้นฐานภาคพยากรณ์และเกร็ดโหร10ลักษณ์20ท่านแรกนะครับอาจจะมีแถมหนังสือ10ลักษณ์ประยุกต์ให้ฟรี1เล่มด้วยราคาเล่มละ 1,499 นะครับสำหรับท่านที่20ก็จะได้แค่แฟลชไดรฟ์ขึ้นไป20ขึ้นไปจะได้แค่แฟลชไดรฟ์ไม่ได้หนังสือส่วนหนังสือที่แถมนะครับแล้วก็คอร์สการให้ฤกษ์ตามแนวทาง10ลักษณ์อันนี้ก็ใช้นะครับเงื่อนไขเดียวกันนะครับ20ท่านแรกก็จะฟรีหนังสือการให้ฤกษ์ตามแนวทาง10ลักษณ์เล่มนี้ก็ขายอยู่ 1,499 เหมือนกันนะครับทั้งสองเล่มครูโอเขียนเองนะครับไม่ใช่ทั้งสองเล่มดิทุกเล่มนะครับสำหรับคอร์สที่ไปม.เกษตรครูเป็นคนที่รวบเรียบเรียงเองทั้งหมดนะครับก็อาจจะมีเค้าโครงเดิมจาก ตำราเก่าๆนะครับแต่มา adapt มาดัดแปลงให้เป็นโหราศาสตร์ที่ทันสมัยนะครับร่วมสมัยมากขึ้นอันนี้ราคา 3,999 นะครับศิษย์เก่าเหลือ 1,999 เท่านั้นนะครับ10ลักษณ์ประยุกต์บุคคลทั่วไป 3,999 แต่ศิษย์เก่าไล่แค่ได้ส่วนลดเหลือ 1,999 เหมือนกันคอร์สการให้ฤกษ์เหมือนกันนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ Facebook ครูโอมงคลราชาโชค LINE แอดก็จะเป็น @kruo เบอร์โทร 0952235422 นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ